สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่โครงการชลประทานค่ะ อุบลราชธานีสำนักชลประทานที่ 7 วันนี้สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ 11 ของเรามาร่วมโครงการกับชลประทานในช่วงโครงการของงานสงกรานต์ปี 2560 ค่ะ
ครับสงกรานต์ปีนี้นะครับของประเทศไทยปี 2560 นะครับทางสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ 11 จังหวัดอุบลราชธานีนะครับก็เป็นการสืบสานประเพณีไทยในปี 2560 นี้เนี่ยทางสำนักงานเองเนี่ย มีความประสงค์ที่จะ บริการประชาชนโดยได้รับการสั่งการจากท่านเลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจให้ตั้งศูนย์บริการประชาชนร่วมกับ หน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรซึ่งในปีนี้นะครับเราขอความอนุเคราะห์จากท่านผอ.โครงการชลประทานจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อที่จะร่วมบริการให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนบนถนนสาย หมายเลขที่ 23 ถนนแจ้งสนิทนะครับตั้งแต่วันที่ 12 เมษายน 2560 ถึงวันที่ 18 เมษายน 2560 นะครับซึ่งเราก็จะจัด พวกน้ำกาแฟนะครับแล้วก็ อื่นๆนะครับเป็นผ้าเย็นอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มีจัดเจ้าหน้าที่มาร่วมบริการ วันละ3ท่านแล้วก็มีผู้ตรวจ เวรนะครับเพื่อให้ได้รับการบริการอย่างประทับใจนะครับซึ่งการสืบสานประเพณีวันนี้คิดว่าคงพ่อแม่พี่น้องที่เดินทางมาเนี่ยคงได้รับความชื่นอกชื่นใจนะครับจากพวกเราที่จะบริการ ประชาชนนะครับที่เดินทางมาที่จะกลับบ้านนะครับแล้วก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยแล้วก็มีความสุขในวันสงกรานต์นะครับ
สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ 11 อุบลราชธานีค่ะร่วมมอบสิ่งของค่ะให้กับประชาชนทั่วไปที่เดินทางผ่านไปผ่านมาณโครงการชลประทานอุบลราชธานีค่ะประกอบไปด้วยน้ำดื่มค่ะอุปกรณ์ทำให้สดชื่นนะคะจากสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรร่วมกับกระทรวงเกษตรค่ะสงกรานต์ปีนี้เที่ยวให้สนุกนะคะจากสสท 11 ค่ะถ้าเหนื่อยก็อย่าลืมแวะนะคะโครงการชลประทานค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ร้องเพลงลำนำร่ายรำเฮฮาถึงดาวพระศุกร์สนุกหนักหนาเย้ายวนวิญญาอารมณ์
ริ่งราวพวกดาวพระศุกร์สมรามสมสุข